สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายบ่สุขคนสมองสมบูรณ์เนาะ เมืองนองเมืองหน้าไปทางไปลาวพี่น้องกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ถึงเว้นยามพี่น้องเอ้ยยามมานี่ทิศกว่าเลยพี่น้องเอ้ยยามคนไปคนมาพี่น้องเอ้ย ป้องกันความสงบเพราะว่าช่วงนี้มันกำลังระบาดโควิดพี่น้องเอ้ย แต่ละเขตแต่ละเมืองเขาต้องยามกันพี่น้องเอ้ยเว้นเรื่องเสียหนังสือข้างแน่ ถ้าบ่มีผ้าปิดปากก็บ่ให้ผ่านพี่น้องเอ้ยต้องมีหนังสือข้างแน่ ทางอำนาจการปกครองเพิ่นสั่งมาพี่น้องเอ้ยเฮาต้องเฮ็ดละเอียดพี่น้องเอ้ยเพื่อทรัพย์สินพ่อแม่ประชาชนและชีวิตพี่น้องเอ้ยเฮาต้องยามให้ละเอียดพี่น้องเอ้ย โอเค
Okay. Yeah.
มื้อนี้ก็ถือพัดเว้นยามพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้มาถึงยามพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ยามคนเข้าคนออกพี่น้องเอ้ย รถจักรรถไถผ่านอ่า กวดการไปการมาพี่น้องเอ้ย แต่ละบ้านแต่ละเมือง บ่ให้ออกให้เข้ารักษาความสงบพี่น้องเอ้ยป้องกันโควิด
มึงเก่งนะตีนจ้าเขาก็รอด
อืม รักษาทรัพย์สินและ ชีวิตของประชาชนเนาะพี่น้องเนาะ ท่านผู้ใดไปไปมาบ่ใส่ผ้าปิดปากก็บ่ได้พี่น้องต้องใส่ผ้าปิดปากมาจะให้ผ่าน ก็สั่นบ่ให้ผ่านพี่น้องเอ้ย กวดกวดกวดขอกวดนะมีผ้าปิดปากข้างในบ่
มีมี
มีหนังสือข้างในบ่มากวดมากวดนาย
ครบ ไปตลาดก่อน
เดี๋ยวให้นายเพิ่นเอามากวดเดี๋ยวก่อนว่ามีหนังสือเรียบร้อยบ่เป็นตาผ่านบ่
เรียบร้อยไปตลาดก่อน
เพิ่นสิไปตลาดพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละวันต้องยามกันพี่น้องเอ้ยรักษาความสงบ ชีวิตและทรัพย์สินพ่อแม่ประชาชนพี่น้องเอ้ย แต่ละเขตแต่ละบ้าน ยามกันเบิดพี่น้องเอ้ย
ห้างเขานี่นะไปซื้อ
อืม
น้ำมันห้างรถรถไปห้างเขานี่
ซื้อน้ำมันรถพี่น้องเอ้ยเอาให้นายเพิ่นไปกวดเดี๋ยวก่อน อืม
อย่ามัน
อันนั้นไผบ่มีก็ซื้อเอาเนาะเนาะอืม อืมให้นายเพิ่นกวดเดี๋ยวก่อน
ไปซื้อ น้ำมันรถนี่นะปั๊มเขานี่นะห้างมันประคงนี่เครื่องแต่นี่เขารู้จัก
ซื้อน้ำมันรถ อืม ผ่านได้บ่
อ่า
อืม ไปได้เนาะ
อ่า บอกเวียงแล้วบอกอะไร
บ่กวดเด้อพี่น้องเด้อยันว่า
เออไปซื้อน้ำมัน
อ่า อ๋อมีโทรศัพท์พี่น้องเอ้ย อืมต้องกวดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้มีเงินพร้อมมีเงินแล้วไปซื้อน้ำมันเนาะ
น้ำมันรถจักลืมกักบ่
อืม เดี๋ยวถ้าตัวขนาดก่อนนะขนาดมาอีกแล้วนั่น มีฝาปิดปากอยู่บ่ขนาด
โอ้
อืม
กดคักเลยมันนี่
ว่ากวดคักได้คันบ่กวดบ่คักเพ่เพ่เพ่เขาเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกวดก่อนกวดก่อน อ่า กวดกวดกวด ผ่านได้บ่นั่น
ยังอันนั้นเนาะ
ลุงยังฮะมากวดเบิ่งดูนาย กวดเบิ่งดูอ่า อืม กวดให้ละเอียดได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงนี้มันอันตรายพี่น้องเอ้ย โรคโควิดเฮากำลังแพร่ระบาดพี่น้องเอ้ยเฮาต้องกวดพี่น้องเอ้ยการไปการมา เพื่อพ่อแม่ประชาชนพี่น้องเอ้ย เกิดขึ้นมาแล้วมันยากพี่น้องเอ้ยโอ้นี่ไปเก็บภาษีหน้าเนาะอ้าวไปได้ไปได้ซั่นเพิ่นไปเก็บภาษีให้สีหน้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นนี่ อืม เดี๋ยวกวดก่อนกวดก่อนไม่ม้วนไหนคือบ่ใส่ผ้าปิดปาก ไปไกลบ่ไปโคกเนาะ ไปโคกบ่ โอ้ไปโคกบ่เป็นหยังสั่นไปได้หรือว่าไปบ้านไปเมืองไปบ่ได้อ่ะผ่านผ่านรอดไปเลย ไปปิดปากบ่ตัวนั้นว่าอ้าวไปเลยไปเลยหรือว่าไปเมืองเป็นมาแล้วไปบ่ได้เด้ อันนี้ก็สถานที่พักเช่าของเฮาพักเขาเว้นเขาย่ามเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง อยู่ในห่มบกนี่แหละพี่น้องเอ้ยห่มบกกับผู้นี้มองอยู่มองเศร้ามองผักพี่น้องเอ้ย ขอขอบใจหลายๆเด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่ติดตามรับชม และให้กำลังใจตลอดมา สำหรับเพื่อนใหม่ก็คอมเมนต์ไว้ที่คลิปพี่น้องเอ้ยสิไปเยี่ยมไปยาม สีมือหามือพี่น้องเอ้ยสิไปเยี่ยมไปยามตอบคอมเมนต์ พี่น้องเพื่อนเบิดทุกๆคนพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ ยังได้กระทากันเด้อพี่น้องเด้อ ยากหลายพี่น้องเอ้ยต้องกวดเจ้าก่อนช่วงนี้ กวดก่อนกวดก่อนไม่ นักบ่โอ้ยคือบ่มีฝาปิดปากมาใกล้บ่กวดกวดกวดใครเราคนบ้านตัวเองนี่นั่น กวดก่อนกวดก่อน กวดข้างแน่ได้ใครดอกมีฝาปิดปากเนาะ คันมีฝาปิดปากไม่ผ่านได้ย่านพี่น้องเอ้ยป้องกันก่อน อืม ไปใช้พี่น้องมาใช้นี่โอ้เพิ่นมาแต่กวดท้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยนี่นั่นเพิ่นมาแต่กวดท้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเออเพิ่นมาแต่หกหมอพี่น้องอ่ะป้ายซาน กวดรถใหญ่ก่อนพี่น้องเอ้ยรถใหญ่กำลังมานี่ รถน้อยรถใหญ่กวดเบิดพี่น้องเอ้ยว่าแต่ผ่าน โอ้ย คนก็บ่ค่อยเที่ยวไปดอกพี่น้องเอ้ยไผก็ฮู้ว่าไปยากมายากก็เลยบ่ค่อยมีรถกวดปานใดพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปเฮาก็ขอจบลงส่ำนี้เนาะพี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมหลายเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งๆนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี